โอเค วันนี้นะครับเราก็จะมาเปลี่ยนท่อ NX500 กันนะครับผมแต่ว่าท่อในวันนี้เนี่ยเราจะเปลี่ยนเป็นท่อเดิมนี่แหละ แต่ว่าเป็นท่อผ่านะครับ ก็คือคันนี้เนี่ยเป็นรถของเชฟตินนะครับไปไหนเนี่ย
ไปลองรถ
อ๋อ
ลองรถเตี้ย
โอเค รถผมเท่ปะเท่ปะ
มันเตี้ย
ไอ้เคดีบูลลี่รถชาวบ้านแล้วโอเค เดี๋ยวเรากลับมาสู่รถคันนี้กันดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยจะให้น้องอาร์มนะครับ เป็นคนถอด อาร์มเดี๋ยววันนี้พี่รบกวนช่วยถอดด้วยนะครับโอเคไปเดี๋ยวเราเริ่มถอดกันเลยดีกว่า <coughs> ก็ อันนี้ก็จะเป็นท่อในส่วน ท่อที่เราเตรียมมานะครับผมความกว้างเนี่ย ตรงนี้เนี่ยจะเพิ่มเป็น2นิ้วนะครับผมจากท่อเดิมที่เราพาไปดูเมื่อกี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะต่างกันเยอะเลย โอเค ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันก่อนนะครับ ว่าตัวที่เราจะต้องถอดเนี่ยมีอะไรกันบ้าง ตัวแรกนะครับที่เราจะต้องคลายนะครับ ก็จะมีตัว นี้นะครับผมเป็นตัวแรกนะครับผมแล้วก็จะมีตัวนี้แค่2ตัวนี้ เท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าจะเปลี่ยนแค่ปลายก็แค่นี้นี่แหละครับ พอแล้ว โอเค เดี๋ยวเราเริ่มกันได้เลยนะครับผม let's go เนี่ยดูรถคันนี้ดีกว่าว่ารถคันนี้เนี่ยได้ทำอะไรไปบ้างนะครับผม จากที่ผมดูนะครับ ก็จะมียกชิวหน้านะครับ แต่ว่ายังใส่เป็นชิวเดิม อันนี้เนี่ยผมถามพี่เขาแล้วว่าทำไมถึงยังใส่เป็นชิวเดิมพี่เขาบอกว่าชิวเดิมเนี่ยมันใช้งานได้ดีกว่านะครับ แล้วก็จะมี การ์ดไฟหน้า H2C นะครับ เป็น crash bar H2C ตัวไฟสปอตไลท์ของตัว Dinoco นะฮะ crash bar ล่าง อันนี้ตัวอกล่าง H2C นะครับผม ด้านหลัง H2C สติกเกอร์ H2C การ์ดแฮงเจ็ตของ Blockbuster นะครับ แล้วก็จะมีสติกเกอร์การลอยฝาถังนะครับ3จุด นะครับผม4จุด แล้วก็จะมีพี่เขาเนี่ยเป็นสายออกทริปนะครับ ก็จะมีตัวเบาะรองนั่งนะครับ ตัวนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่านั่งสบายหรือเปล่า เพราะว่าผมเองก็ ไม่เคยใช้เหมือนกันนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวลองไปลอง ไม่ <laughs> ใช่พูดผิด เดี๋ยวรอพี่เข้ามานะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปดู feeling กันเลยนะครับว่า หลังจากที่ใส่ไปแล้วเนี่ย เขาจะรู้สึกยังไงบ้างนะครับ แต่บอกเลยนะครับว่า ท่ออันใหม่อันนี้ไม่ดัง แน่นอนครับผม โอเคเดี๋ยวดูช่างอาร์มก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟสปอตไลท์นะครับ ไฟเนี่ยก็จะมี2แบบเป็นไฟตัดหมอก แล้วก็ไฟเตี้ยนะครับ อันนี้เป็นไฟคู่นะครับผมก็จะมีตัว cut off ให้นะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ ตอนนี้น้องอาร์มก็กำลัง ถอดอยู่นะครับผม เดี๋ยวผมเนี่ยก็เอาของมาตั้งไว้ให้น้องอาร์มก่อนนะครับ
Reclining with the native post.
เดี๋ยวให้ลองฟังเสียงด้วยนะ โอเคก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะให้ฟังเสียงเดิมก่อนนะครับว่าเสียงเดิมเนี่ยมันเป็นแบบไหนแล้วก็หลังจากที่เปลี่ยนไปเนี่ยเสียงที่เปลี่ยนแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสียงเดิมนะครับ โอ้โห หมวกก็ไม่ใส่ โอเคอันนี้ก็เป็นเสียงเดิมนะครับ ประมาณนี้ครับผม โอเคเดี๋ยวรบกวนด้วยนะครับ เชิญเลยครับผม เป็นไงบ้างพี่
ได้รถโล่งนะ
ไม่มันก็มันท่อตรงรุ่นท่อสูตร
เราเข้าสุดเหรอ
แน่นอน
แต่ชิวมันสั้นไปว่ะ
เอา
มึงดูตากูดิ
ไอ้เหี้ยดูดิแม่งดูบูลลี่รถตั้งแต่มา บูลลี่รถผมเตี้ยรถชิวสั้นมั่งรถสมผิด
แต่เนี่ยไอระยะเนี้ยพอมันกว้างไปประมาณ2
สม
นิ้วใช่ไหม ไอตัวจับไฟอะเวลามันส่องถนนอะ มันมองเห็นชัดกว่าตัวเดิม
ชัดกว่า
ไอยชัดกว่าของศูนย์
ชัด
มันจับข้างหน้าเงี้ยมันเวลามันมองจากข้างหน้ามันสวย
แต่ว่าไฟมันตั้งได้พี่
ไม่ตั้ง
อ๋อไม่ตั้งแต่ว่าเปลี่ยน crash bar แทนแต่ crash bar นี้ตัวละเกือบ20,000แต่ไฟนี้ตัว 2-3 พันเองนะพี่
มา
อ๋อไม่เอา อ๋อ เฮ็ดเค
แต่ ขับดีขับดีเพราะว่ามันเตี้ยลงมันเลย
ใช่มันปรับมาเป็นทางดำไงพี่ แต่รอดูรถพี่ดีกว่า เป็นยังไงบอกด้วยนะแต่พี่จำรถ feeling รถตัวเองได้อยู่แล้วใช่ไหม
จำได้ขับทุกวัน
โอเคก็
มั้ง
เดี๋ยวรอดูกันเลยนะครับผมก็อยากจะรู้เหมือนกันเพราะว่าอันนี้เนี่ยผมก็
ถ่ายล้อไว้ยัง
ได้ ถ่ายไว้แล้ว เย้ เย้เย้ เย้ไม่เขียนมาแต่เมื่อไหร่วะเอ๊ะมีฝั่งเดียวแน่เลย
ฝั่งเดียวดิ
โอ้ยขี้เกียจเขียนนี่ <laughs> เหนื่อยปะเอาถามจริงตอนเขียนนี่แม่งเหนื่อยปะ
ข้างละครึ่งชั่วโมง
จริงโอ้โหแบบผมนี่แม่งแบบไอ้เหี้ยกูพอเลยรอบหน้ากูจ้างแน่
พอเลย ไอ้ให้ถ่ายล้อเพราะอะไรรู้ป่ะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นซี่ลวด
จริงไหมเนี่ย
จริง
ซื้อมาแล้วเหรอ
ยัง แต่เจ็บนะราคาเจ็บนะ
โห เท่าไหร่พี่อันนี้ไม่รวมยางนะ
23,000
23,000เลยเหรอ
23,000
แต่ว่าเนอะ
ได้แค่ล้อเพียวๆเลยนะไม่มีจานไม่มีอะไรเลยนะ
ล้ อเพียวยังไม่รวมแปลงต้องแปลงอะไรบ้างไหมพี่
ไม่รวมจาน ต้องใส่จาน
ก็คือใส่จานอย่างเดียวใช่ปะ
ใส่จานอย่างเดียว
จานนี้มันใส่เป็นของอะไรอะพี่
ไม่มั่นใจว่าจะใส่ของเดิมได้ไหม แต่น่าจะได้มั้ง
แต่ว่าเปลี่ยนซี่ลวดมามันก็
เพราะว่าในแอปส้มอ่ะ ที่ดูมามันมีขายตรงรุ่นเลย Make in China
นี่พี่กะเอาคันนี้นี่ไปลุยขนาดไหนละอย่าเป็นแบบไอ้ข่าวนะที่หนีรังแตน
ตกเขาตาย
ขี่ตกเขาตาย <laughs> ไม่ได้นะ อันนี้ผมไม่ได้แบบติดขำหรือติดฮานะครับ แต่ว่ามีข่าวนี้จริงๆนะครับ
อันตรายจริง
ใช่ใช่ใช่ แต่ว่าผมก็ยังไม่เคยแบบเจอพวกต่อแตน ไล่ในป่าเหมือนกันนะพี่ แต่ว่าเห็นในข่าวบอกว่าเขาแพ้
ไม่บอกกูทำไม
ไม่รู้โอเคดูท่อต่อนะ <laughs> นี่ ก็เดี๋ยวเราไปชม เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวผมรอภาพ แบบเร็วๆแล้วกันกอ ปุ๊บเดี๋ยวผมเร่งเวลาก่อน โอเค ในเครื่องอุ่นยังไม่ได้ warm กันเลยพี่
ไม่ warm ใกล้เคียงกัน แต่นี้มันนุ่มกว่า
โอเคตอนนี้เนี่ยก็เลยเปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เสียงเนี่ยก็จะออกทุ้มๆนะครับแต่ว่าเป็นผ่าหมก นะครับผมก็ เดี๋ยวขอเวลา warm เครื่องเบาๆสักนิดนึงนะครับปล่อยเดินเบาไปแป๊บหนึ่งนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะให้คุณไปลอง test ดูนะครับ
ปรับโช้คเป็นปะ
เอ้ยไม่ต้องปรับ <laughs> เดี๋ยวหาเรื่องปรับเข้าปรับออก
ไม่อยากให้มันสูงขึ้น
รอบที่แล้วกู <laughs> หมด
มึงปรับให้มันเตี้ยลงรอบที่แล้วอ่ะ
โถ่เอ้ยมันต้องเปลี่ยนตัว เดี๋ยวอย่าพึ่งเบิ้ลหยุดก่อนอย่าพึ่ง จะทำอะไร <laughs> ก็บอก warm ก่อน
เฮ้ยกินน้ำมันขึ้นปะ
นิดนึงนิดนึง
เท่าไหร่
นิดเดียวไม่ทำให้รู้สึก
ถ้าไม่ถึง8 โลลิตรไม่นับว่ากินน้ำมัน
ถ้าโอ้ยไม่นับงั้นไม่นับแล้วกัน ตอนต้องวิ่งตอนช่วง105 106ขึ้นไปแล้วอ่ะจะรู้สึกเลยอ่ะ
ถังหนึ่งวิ่งได้กี่โล
ราวๆ500-600อ่ะประมาณ500กว่า
นี่ถังหนึ่งวิ่งได้ 300คิดเอากันว่ากูซัดเท่าไหร่อ่ะ
เท่าไหร่ เยอะโอ้ยเฮียเดี๋ยวนี้คุณไม่ฟังเลยเหรอเนี่ย <laughs> ไหนลองได้แล้วพี่ลองดิ
เยี่ยม ร้านไหนอ่ะ
<laughs> ร้านช่างทิศไง
เฮ้ยเสียงเพราะมากเพราะมาก
เนี่ยร้านวิวร้านวิว
เพราะมากอันเนี้ยเพราะจริง
ร้านวิวพอจริงพอจริง พอจริงผมบอกแล้ว อ่ะเดี๋ยวไปลองดูก่อนนะครับก็ เป็นยังไงบอกผมด้วยนะครับผม นี่
แป๊บนะครับแป๊บนะครับเดี๋ยวขอตั้งรอบแป๊บนึง
อันนี้ยังไม่ได้ขับนะครับเดี๋ยวขับจริงเฮียเขาจะใส่หมวกนะครับ นี่
ไปเลย
โอเค
หมวกไซส์อะไรครับ
ฮะ
หมวกไซส์อะไร
52ครับ ฮะอะไรนะหมวกไซส์56ใช่ไหมฮะ ได้ข่าวหมวกไซส์56
เดี๋ยวลอง
เป็นยังไงบ้างครับเชฟชอบไหมครับ
แรงต้นกับแรงกลางมันเพิ่มขึ้น
อืม
แล้วแรงปลายมันไหลดี
ใช่แต่
แต่ถ้าแบบผ่อนแล้วเร่งขึ้นไปใหม่อ่ะ
ใช่ <laughs> มัน
ติดอืดนิดนึง
ใช่มันต้องอื่นนิดนึงแต่ว่าท่อเดิมอ่ะถ้าเกิดตาม
มันจะอืดนิดนึง
feel ผมเลยนะผมรู้สึกว่าท่อเดิม torque หนักกว่า
ใช่ท่อเดิม torque หนักแต่เนี้ย torque มันเบาลงแต่มันไหลกว่า
เออ แต่พี่รู้สึกว่าตอนแบบวิ่งช่วง100แบบค้างไว้อ่ะมันจะนิ่มกว่าท่อเดิม
นิ่ม
เออรู้สึกอยู่ใช่ไหม
130ก็นิ่ม
โอ้ยเฮียเมื่อกี้โอ้ยจะพูดออกกล้อง โอเคโอเคแล้วเป็นไงบ้างพี่ช่วงรอบปลาย เมื่อกี้แบบตอนไหลอยู่ไหลเกียร์อะไรบ้างอ่ะพี่จำได้ไหมพี่
เกียร์2เกียร์3อ่ะเสียงมันเพราะ
ก็ สุดหล่อนะครับ Z9 อ่ะต่อ
เกียร์2เกียร์3มาเสียงเพราะ พอจัดเลย
เกียร์2เกียร์3เหรอ
พอเข้าเกียร์4
โอ้ยเหี้ยกลิ่นไอ้เหี้ยกลิ่นอันนั้นแม่งยังไหม้
ได้กลิ่นนะ กลิ่นใหม่ กลิ่นใหม่กลิ่นใยแก้วใหม่
ใหญ่ๆแก้วใหม่ ใช้ไปก่อนสักอาประมาณสัก2-3 วันน่าจะหาย แล้วก็ พยายามดูใยแก้วตัวเองด้วยนะพี่
เออทำไมดูไงวะ
ก็ฟังจากเสียงอะไรถ้าเกิดเสียงมันเริ่มแบบ จับเสียงตอนนี้ไว้ก่อนเนี่ยอีกประมาณสัก2 วันเนี่ยมันจะเป็นเสียงจริงของท่อใบเนี้ย
อ๋อเหรอ
อืมใช่ มันจะเสียงดีกว่านี้อีกแล้วอันนี้มันมีตดไหมพี่ตอนที่ขับมา
มี
ตดออกอยู่ใช่ไหมพี่
ไม่มีตด
เอ้ยไม่เฮ้ยไม่ใช่
<laughs> มีตด2รอบ
คือผมมาบอกเขาว่าอยากให้มันตดหน่อยนึงเพราะว่าเวลาเปลี่ยนเกียร์แบบ feeling มันจะได้แบบ
ใช่ตด2รอบ ตดไป2รอบ
เออ เพราะ feel แบบมันต้องได้นิดนึงพี่ลองดูดิพอของผมอะ ตรงเนี้ยผมอะไรก็พี่อีก ปลายอะ
พี่ถึงถามไงว่า อันเนี้ย ความกว้างมันอะรู้สึกว่ามันจะกว้างกว่า
ตัวนี้2 นิ้วตัวนี้2 นิ้วตัวนิ้วถ้าเกิดใหญ่อีกกว่านี้มันก็พอๆกับ
10 ล้อ
SC อะ Shorty อะ
10 ล้อ
ลั่นอะ <laughs> ไม่แต่ว่าเนี่ยมันกำลังพอดีไง
รู้ไหมว่าใหญ่แบบเนี้ยปัญหามันคืออะไรรู้ป่ะ
อืม
ขับไปอีต่องปีล้ออะฝนมันตกตลอด
อืม
ยังมันจะมีพวกคนที่ขับ ADV 750อะท่อมันจะเชิดอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
ใช่แล้วเขาก็ทำ
รู้ไหมว่าเขาทำยังไงกันอะ
ต่อให้มันมา
ไม่
ทำไง
เขารอรถเย็นปุ๊บเอาถุงพลาสติกครอบ
ใช่เหรอ
ทิ้งไว้ทั้งคืน
อีอ่ะไม่ให้เข้าใช่ไหม
ADV ทุกคันเอาถุงพลาสติกครอบหมด
น้ำค้างมันลงใช่ไหมพี่
ฝนมันตกแล้วแม่งไหลเข้าพอดีเป๊ะเลย ADV
อืมแต่ XA นี่ท่อมันเชิดขึ้นอยู่แล้วนะ
อ๋อใช่ครับอ๋อต่อ
โถเอ้ย
ไม่แต่เอาจริงว่า ดูยังไงมันก็เตี้ย
ไอ้เชี่ยดูดิสุดท้ายเขาก็กลับมาล้อรถกูอยู่ดี โอเคก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดติดตามกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับถ้าเกิดอยากดูอะไรอีกเดี๋ยวรอบหน้านะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะไป โอเคก็สำหรับวันนี้เนี่ยขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย